ซุ่มพวกหมู่เพิ่นไหม
เอาเก็บแล้วแม่นบ่นี่
บ่เออมันบ่หมดแล้ว รอบ่ต้องรอรถเนาะ
อ๋อ เอาบ่ได้เก็บไว้นาบ่เอาไปไว้บ้านบ่
ไปบ้านไปบ้านเอาแนวไว้แนว
อ๋อไว้เนี่ยโอ้ยหอมหัวใหญ่เนาะ
โอ้ย
เอาไปไปไป
เออเดี๋ยวมันก็มาแม่แกมเป็นอยู่
เออเออเออ
แต่บ่ฟ้าวนี่ไทยนะเลย
เออเออเออ
ตามเขานอน
เออ
แล้วมันบ่ตื่นแล้วมันตื่น
โกโก้กาแฟเอาพ่อให้กดให้พี่น้อง เออไปไปกินดินโกโก้กาแฟ อ่ะหันหน้าหันหน้าเขากล้องหันหน้าเขากล้อง หันหน้าเขากล้องไว้ไว้เขา
เดี๋ยวคลิปนี้นะ Kaikhan Banthung สิพามาเบิ่งไอ้ ชีวิตของเพื่อน Kaikhan Banthung เนาะค่ะ เป็นชีวิตติดนาเนาะ ใช้ชีวิตอยู่นาเป็นหลักเนาะ มาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นจั่งค่อยอยู่ได้เนาะค่ะ
โอ้ยหอมหัวใหญ่คัก
โอ้ย
โอ้ยหอมหัวใหญ่แฮง ไอ้ทั้งหมดนี่จักตันนี่
โอ้ยมันบ่ได้หลายมันบ่หลายดอก
กลัวนะ
ตั้นไปนะตั้นกลัวตั้นกลัวเหรอ
หนึ่งสองสามสี่สี่สั้น
เออไม่สั่นเลยตั้นกลัว
หัวใหญ่ๆเนาะ
ผมอยากรู้หัวเหรอ
ย่าง
ปีหนึ่งมีอยู่ สามร้อยหกสิบห้า วันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าสำหรับไอ้หมู่ของ
น่าจะเป็นดีแต่เป็นเขา
Kaikhan Banthung คนนี้นะใช้ชีวิตอยู่นาสามร้อยกว่าวันเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพาย่างเบิ่งเนาะค่ะว่า เพิ่นอยู่จั่งใดเพิ่นจั่งค่อยอยู่แบบ ติดนาขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาย่างเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ
เลี้ยงงัวไว้จากโตนี่
งัวบ่ถึงต้นไม้สิบสี่
พูนน่ะพูนน่ะเต็มอยู่เนาะ
ปูน ปูนมันกินหญ้าเสี้ยวอยู่
เออสิบสี่บ่ทั้งเบิด
เออสิบสี่เห็นในของมันกินห่ำแล้วนี่
อ๋อ
มันเขามามันกินห่ำอยู่นี่
อันนี้เขาเลี้ยงอยู่นาเนาะ
เออ สิบสี่งัว
อืม
มันกินหญ้า
งัวเนี่ยผมงัวพูด
นี่เออ ใส่หมาเจ้าเอาไปใส่
หมาก็ยินนี่เดี๋ยวมันอยู่นี่
โอ๊ยไปก่อนเด้อ
มัน มันเออเจ้าแล้วมันเศร้าแล้วมันจะเออแล้วมันเออมันเออผู้ใดมาใหม่สิเออหยอกหยอกมันก็แล้ว
เออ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 ซะ เออ
ได้หยอกมันก็แล้วมันได้หยอก เออบ่เฉยนี่เหรอมันได้หยอกเออได้อันละ
อืม
มันเฮ็ดหยังบ่เฮ็ด
อันนี้นะกล้วยหอมอีหยังนี่
กล้วยหอมทอง หอมทองหอมหยังบ่สิบ่ฮู้
บ่แม่นหอมเขียวบ่ อ๋อหอมทอง
เออ
เออแต่ว่าข่อยน่ะ ซื้อมาปลูกอยู่ โอ้ยชีวิตอยู่นาม่วนกะดอเนาะ อีหลีเด้
นี่หน้ามวนที่หุ่นหอมกูบ่ให้แล้วดอกหุ่นโอ้โหทุกคนไทยแต่หุ่น
ป๊าดบักฮุง
โอ้ต้นบักฮุงบักมะละกอละแก่ไปท้ายเอาที่หุ่นสวนทาง
สะอ่อนคัก
บักทั่ว
ว้าว ว้าวว้าว ป๊าดมีแต่หน่วยยาวๆเนาะ
มันสิมันมันเบิดมัน ไก่บ่ซ้ำแล้วได้นี่หน่วยยาวมันซ้ำแล้วมันจะดอกงาม
อ้าวเหรอ นี่คือใกล้สิเบิดแล้วแม่นบ่นี่
เออ มันห่อมันได้เก็บเด้นเหรอ
ป๊าด
เก็บหลาย
ขนาดว่าใกล้สิเบิดได้นี่ ยังดกยังงามพอปานนี้เนาะ งามเนาะ
เอาไปผัด
ป๊าด ป๊าด สวนถั่ว
สวนถั่วฝักยาว
อืม
มันสิบ่รสสั่นเลยแล้วนี่
ทางนั้นน่ะข้าวโพดเนาะนั่นน่ะ
ข้าวโพดฝักใหญ่ๆ
โอ้ข้าวโพดใกล้สิได้กินฟักเลยเด้นั่นน่ะ
เออเออฝักข้าวโพดหวาน
เออ
ฝักใหญ่ๆมันกำลังมันเต็ม
พูดเนาะ ถั่วถั่วฝักยาวโพดโพดโพดถั่ว ขยันปลูกก็ได้กินได้เนาะบ้านเฮานะ
เออ ก็ยังปลูกกินนี่ก็เอาหอมออกไปไถปลูกข้าวโพดปลูกถั่วไปอีกนั่นล่ะพอได้กินปลูกของสิล่ะ
อืม
พอได้กิน
เออ
หัวเก็บไปตลาด
อืม
เก็บออกอ่ะสี่กิโล เก็บซุมื้อ
เออ
เก็บออกซุมื้ออย่ามันแก่มันโป่ง
โอ้ยมันกินบ่ทันดอกคันบ่เก็บออก สวนข้าวโพด
มีแต่ผักใหญ่ๆข้าวโพดหวาน
โอ้
นี่ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งเนาะค่ะที่ Kaikhan Banthung มาเก็บคลิปเล่าเรื่องเล่าให้ฟังเนาะค่ะสำหรับชีวิตคนติดนาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาย่างเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่เนาะ เพิ่นจั่งค่อยอยู่นาได้ปีหนึ่งสามร้อยกว่ามื้อเลยเอ้ยสามร้อยกว่าวันเลยเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวก็ดอกกูยอดเลยแต่เป็นต้นหัวลงหัวหอม
อืมมีแต่ฝักใหญ่ๆแหม เบิ่งแหน่เนี่ย
เออ
ป๊าดมีแต่ฝักใหญ่ๆ
โคตรหวานซุปเปอร์
เออ มีแต่ฝักใหญ่ๆเลย
น่ะ
อืมอ๋อไอ้นี่บ่ทันได้กู้เนาะ
บอบอต้นนี้ไปมันลงหัวก่อน
อ๋อขนาดนี้นี่ยังกู้บ่ได้แม่นบ่
เพราะมันใหม่ เออเออเออกูบ่ได้
อ๋อ
มันยังเพิ่นลงหัวแกเต็มที่
แต่ว่าใบมันก็เริ่มแห้งแล้วนะ
เออเรือใบเหลี่ยมแห้งพอผักมันบ่งามดินบ่เต็มเลย
อืม เดี๋ยวมาเบิ่งเตาเผาถ่านเพิ่นก่อน เออก็เฮ็ดไปชีวิตบ้านเฮา
อืม อืมแต่ว่า
อันนี้ยังบ่ลงหัวยังกู้บ่ได้
อู้ปลากระเทียมอยู่ทาง
โอ้ พู้นน่ะ อันนี้เตาเผาถ่าน
อืม
เจ้าสิเผายามใดล่ะ
เผาแล้วนั่น
เอาบ่
เออเผาแล้วปิดแล้วนั่น
โอ้
โอ้ยปิดแล้ว
อืม อันนี้คือเผาแล้วเนาะ
เออเผาแล้วปิดแล้ว
แต่อันใดยังบ่ทันได้เผา
บ่นี่ล่ะพื้นยังบ่มีแต่เตาเดียวมีเตาเดียว
อ๋อมันมีเตาเดียว
อืมมีเตาเดียวปิดแล้วนะ
อ๋อ เอาแล้วทั้งพุ่นล่ะคือ คือบ่อันนั้น
อืม
ไอ้เก็บแล้วยังนั่นบ่
เก็บแล้วฮะเก็บแล้วกูนั่นละม่วนเก็บมากูมาถอนมา
เก็บเอาแค่นั้นบ่
เออเพราะว่าก็รอมันลงหัวอีก
อ๋อ รอลงหัว
อืมรอมันลงหัวอีก
อ๋อ คือว่าบ่ได้เก็บพร้อมกันแม่นบ่อันใด
บ่บ่มันมันมันบ่เสมอ
มันบ่เสมอ อันใด
เออ
อันใดหัวใหญ่จั่งค่อยเก็บ
เออในหัวเยอะมันก็เก็บอืม
อ๋อ อันนี้คือวิธีเก็บหอมแม่นบ่
เออพอมันของมันบ่เสมอก็ได้ส่ำนั้น
คันหอมขึ้นบ่เสมอก็ทยอยเก็บเอาอ๋อ
เออก็ย่อยเก็บ
เออเนาะ อันนี้บ่เลี้ยงหยังล่ะนี่
บ่เลี้ยงปลาบ่ใส่น้ำ
อืม น้ำนี่ใช้เป็นไดหรือว่าเป็นซัมเมอร์นี่
เป็นได้สูบขึ้นมามันเสมอเป็นได้
อ๋อ เป็นไดสูบเอา แต่ว่าเฮ็ดบ่อใหญ่ไว้เนาะ
อืมเป็นได้สูบ อืม
บ่ออย่างใหญ่เลย โอ้ ปลากระเทียม
อืมปลากระเทียมมันนี่
อันนี้น่ะเป็นหญ้าแม่นบ่นี่
เออเป็นยา
ก็ปลูกหญ้าให้งัว
ยาเลี้ยงงัวตัวนี้
เออแม่นอยู่เพราะว่าเลี้ยงงัวมันต้องมีสำรอง
เออ
มันต้องมีสำรองหญ้า
เออตัวนี้คือปลาหยาเลี้ยงงัว
มันต้องมีโอ้ อันนี้ปลากระเทียมเนาะ
นี่ปลากระเทียม
ปาด อุ้ยงามเนาะหมู่เจ้า
นี่ นี่คือปลากระเทียม
ติดถนนหนทางอีก ติดทางสะดวกสบายพร้อม อ๋อ
ปลากระเทียมมาทันลงหัวดอกคือ
ลงลงไป
เนี่ยนั่นล่ะ
อืม
นั่นล่ะหัวนี่
ใส่
นั่น
อืม
หัวหุ่นหัวนี้นั่นดอกว่าท่านลงคนใดว่าท่านลงนี่หลังอืม
อืมอืม เออ เออ อันนี้ป่าหญ้าปลูกหญ้าให้งัว อืม เพราะว่าเลี้ยงงัวเนาะ
อืม
พอแต่เลี้ยงงัวก็ปลูกหญ้าให้งัว
อย่าง ปลาหยา อืม
ไอ้เลี้ยงงัวก็ต้องมีพื้นที่ให้มัน
เออแต่ไม่พื้นที่
ต้องมีพื้นที่ให้แล้วก็
พื้นที่เลี้ยงงัวพื้นที่หญ้า
แม่นอยู่ จริงๆนะอยู่บ้านนอกคอกนาเรานี่มันบ่ได้อดอยากเลยนะ
บ่แล้วมันบ่อดอย่างใดมันได้กินได้ได้กินได้นอกจากว่าคนสิว่าสิเบื่อบ่ความอยู่ความกินบ้านนอกเท่านั้นอยากกินของในเมืองในนา
เออ เออ
นี่เห็นบ่ลูกมันมาก็กินไก่ก็ซื้อไก่ให้ลูกกินขาบ่ซื้อมาขาไก่ขาตั้งแต่ก็สี่โตมันก็ขากินอีกก็สี่เป็นแปดเพิ่นไก่แปดโตเพิ่นมานี่
คือบ่เลี้ยงนำไก่น่ะ
ไก่ไก่เลี้ยงอยู่ไก่พื้นบ้านเฮานั่นล่ะ
อ๋อ ก็บ่ต้องไปซื้อตั่ว
แต่ว่าคันมันเบื่ออยากเบื่อเขาว่าเฮาก็ซื้อเขาคือป้าคือหยังป้าเจ๊กป้าน่ะซีพี่เขา
แม่นอยู่เราก็
เอามากิน
เราก็บ่แม่นว่า สิมีทุกอย่างเนาะเออ
อืม
เราก็ซื้อเขาแหน่ธรรมดาแหละเบิ่งแหน่ป่าข้าวโพด
เออ เพราะว่าป้าในสาเฮากำเราหยางสิก็บ่ได้เอาก็คือไปซื้อกิน
ป่าข้าวโพดเพิ่นงามคักเนาะ
อือฮึ
ป๊าด เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวัว พาไปเบิ่งวัว ไปลักวัวก่อนนะ เอาเมือบ้านนำ อืม โอ๊ย สะออนข้าวโพด
ข้าวโพดหวานบ่ทันแก่ยังบ่ทันยกอยู่
โอ้ สะออน มันใกล้สิแก่แล้วนะหมอยมันอันนั้นเหรอ
เออมันก็ฮ้อมอีกอาทิตย์หนึงก็พอกินสี่ห้ามื้อก็พอกินล่ะ
เออ เบิ่งแหน่ถั่วฝักยาว โพดเนาะ
ปลูกสองซอง
โพดบ่ ป๊าด
ซองละสิบห้าบาท
อืม
ไปขาย หุ่นบักมะละกอฮอลแลนด์
เออ บักหุ่ง เออ
<laughs>
เออว่ะ ย่างเลยผ่านบักหุ่งได้จั่งใด
เอาปิดออกกี่ทันมันบางส่วนก็ปิดออกสี่หน่วยเพราะว่าเดี๋ยวมันปิดมันดกเพิ่ม
พริก ต้นพริก
คุ้มอยู่ มันหน่วยดีมันหน่วยแท่งละสองสามหน่วย
มะเขือ ป๊าดเนาะ งาม เดี๋ยวสิพาเบิ่งบักหุ่ง ปัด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  อืม อืม โอ้โห พู้นน่ะ มีแต่ดกดก ต้นนั้นแฮ่งดกคัก บักหุ่งเพิ่น
ทั้งหมดที่เว้ากันมานั้นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แม่เนาะ
ก็คงสิบ่แปลกใจดอกนะว่า เป็นหยังเพิ่นจั่งค่อยใช้ชีวิตอยู่นาเป็นหลักเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าการอยู่การกินก็ใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะค่ะเนาะอยากกินหยังก็ พอมีกินเนาะค่ะ สำหรับชีวิตเอ่อบ้านนอกคอกนาของเรานั่นเนาะ พอตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า ขึ้นมานี่ รู้สึกว่าชีวิตบ้านนอกนี่มีค่าหลายหลายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ไก่ขันสิพาย่างไปเบิ่งไอ้คอกวัวเนาะค่ะพาย่างไปเบิ่งวัวเพิ่นเนาะ
คอกวัว คักบ่ โอ้ย อยู่บ้านนอก
อยู่หน้าอยู่บ้านนอกขอ้งหน้าก็ทำนี่ล่ะ
พู น โอ้แม่นทั้งเบิดเลยแม่นบ่นี่
เออ
ป๊าดเศรษฐีเงินล้าน
<laughs> หัวสามตัวลอย
ขายเบิดนี่นี่เห็นเงินล้านเลยนี่
บ่ถึงดอก
เห็นบ่
บ่
บ่ถึงตลาดแปดหมื่นแน่บ่
บ่ถึงดอกเป็นแต่ว่าน้อยว่าโตสองสามหมื่นหนึ่งปีน่ะ
ป๊าดน้อยจังได๋ตัวบักใหญ่หนึ่ง มีท้องแม่ม่านแน่บ่นี่
บ่ออกลูกหมดแล้ว
อ๋อ
ทั้งหมดที่ Kaikhan Banthung ได้มา เก็บคลิปมาฝากมื้อนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นชีวิตของคนติดนาเนาะค่ะเนาะ ก็คงสินึกภาพออกเนาะว่า
อืม
เป็นหยังเพิ่นจั่งค่อยติดนาเนาะค่ะเนาะเพราะว่า บ่ว่าสิปลูกหอมปลูกกระเทียมเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกพืชผักอิหยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เราก็ใช้ชีวิตอยู่นาเนาะสำหรับไอ้
ใช่ไปแต่ เอาแจกกับยายไทยกูหอม
หมู่ของ Kaikhan Banthung เนาะค่ะเนาะ
ตายแล้ว มีของฝากกลับบ้านด้วย
นี่เนาะ พอตั้งแต่ เก็บหอมแล้วนะเพิ่นก็สิเอามาไว้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะบางส่วนเพิ่นก็สิเอาไปไว้บ้านเนาะค่ะสำหรับอันทำพันธุ์นะเพิ่นสิเอาไปไว้บ้านเนาะสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ